ในกระจกรูปประตูปรากฏสตรีผู้หนึ่งถือคันธนูยาวเดินออกมาเทพธิดานาคาเหลือบมองใต้ลู่สายตาหยุดอยู่ที่เขามังกรที่ไม่สมส่วนคู่นั้นเป็นเวลานานเจ้าเป็นจิ้งจอกตนเดียวที่ข้าเคยเห็นสามารถควบคุมพลังมังกรได้หัวแข็งจริงๆกระบี่ที่เทพธิดานาคาลอบโจมตีฉันเมื่อครู่คือกลยุทธ์ประจำตัวที่นางใช้ได้ผลเสมอมาพลังมิติในโลกกระจกเงาเทพธิดานาคาสามารถควบคุมกฎเกณฑ์ทุกอย่างได้พลังงานมืดที่นางปล่อยออกมาสามารถรวมตัวกันเป็นประวัติศาสตร์แห่งมิติมีพลังทะลุทะลวงที่แข็งแกร่งหากลอบโจมตีได้สำเร็จแม้กระทั่งสามารถทะลวงศีรษะของศัตรูระดับเดียวกันได้ไต้ลู่ก็อยู่ในระดับเทพสัตว์เช่นกันแต่ประวัติศาสตร์แห่งมิติที่เทพธิดานาคายิงออกมาปะทะเข้ากับหน้าผากของไต้ลู่ไม่เพียงแต่จะไม่ทิ้งร่องรอยบาดแผลแม้แต่น้อยกลับแตกละเอียดในทันทีเทพธิดานาคากำคันธนูกิ่งไม้แน่นฝ่ามือมีเหงื่อเย็นซึมออกมาใบหน้าก็เคร่งขรึมกว่าครั้งใดๆนี่ก็ครึ่งค่อนวันแล้วเหตุใดวดิสจึงยังไม่มาหากเราร่วมมือกันย่อมมีโอกาสแต่ถ้ามีเพียงข้าคนเดียวเกรงว่าร่างอรชรของเทพธิดานาคาสั่นเทาเล็กน้อยหวาดกลัวต่อบารมีของจิ้งจอกมังกรเก้าหาง ในโลกแห่งความจริงขณะนี้วอดิสถูกลู่หมิงเซียวรั้งตัวไว้เพลิงอมตะที่วิหกเพลิงปล่อยออกมาไล่เผาก้นของเขาไม่มีเวลาพอที่จะเข้าสู่โลกกระจกเงาเพื่อสมทบกับเทพธิดานาคามนุษย์เอ๋ยเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าประเทศมังกรมีนักอัญเชิญอสูรลึกลับเช่นเจ้าระดับพลังไม่แน่ชัดยิ่งสู้ยิ่งแข็งแกร่งความหวาดกลัวดั้งเดิมที่สุดของมนุษย์มาจากความไม่รู้อสูรมายาก็เช่นกันสำหรับเทพธิดานาคาแล้วมนุษย์ที่สวมเสื้อคลุมสีดำตรงหน้านี้ทั่วร่างเต็มไปด้วยความลี้ลับที่ไม่รู้จักฉันนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งน้ำเสียงแหบพร่าและกร้านโลกข้าเป็นใครไม่สำคัญสำคัญที่ข้าสนใจแก่นอสูรมายาของเจ้าสีหน้าของเทพธิดานาคาพลันแข็งทื่อราวกับเลือดทั้งหมดถูกสูบออกไปเหลือเพียงแก่นอสูรมายาที่ไม่น่าเชื่อถือเปรียบเสมือนหัวใจของอสูรมายาข้าเงยมือขึ้นทำท่ากำหมัดเทพธิดานาคาจิตใจสับสนเมื่อครู่ที่ผ่านมานางเกิดภาพหลอนราวกับเห็นมังกรยักย้ายสีทองคำขาวธรรมดากำกรงเล็บมังกรแน่นเป็นใครกันแน่บัดนี้ความหวาดระแวงที่นาคามีต่อมนุษย์เช่นข้าเกินกว่าความหวาดกลัวต่อจิ้งจอกมังกรเก้าหางใต้ลู่เสียแล้วเทพธิดานาคาขยี้ตาภาพหลอนเมื่อครู่เหมือนจริงเกินไปพลังมังกรที่พุ่งเข้าใส่สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทะเลสำนึกของนางนั่นคือหัวมังกรสีทองคำขาวเกล็ดย้อนสอนขึ้นที่บริเวณหน้าผากเขามังกรหักไปข้างหนึ่งนี่คือภาพที่เทพธิดานาคาเห็นแต่นางไม่มีโอกาสบอกเล่าให้สหายฟังเมื่อความหวาดกลัวถึงขีดสุดก็จะกระตุ้นสัญชาตญาณเอาชีวิตรอดความหวาดผวาในแววตาของเทพธิดานาคากลายเป็นความอำมหิตปลดปล่อยพลังงานมืดบดบังฟ้าอย่างบ้าคลั่งภายใต้อิทธิพลของพลังงานมืดโลกกระจกเงาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ฉันเพียงแค่กระพริบตาทุกสิ่งรอบกายก็เปลี่ยนแปลงไปกฎแห่งมิติถูกบิดเบือนกฎแห่งแรงโน้มถ่วงสับสนอนมารกฎแห่งกาลเวลาหยุดนิ่งฉันมองไปรอบๆตนเองอยู่ในเมืองประหลาดแห่งหนึ่งตึกรามบ้านช่องกลับหัว สะพานใหญ่ทอดสู่ท้องฟ้า รถยนต์ลอยอยู่บนฟ้า รางรถไฟและถนนราวกับรากไม้ที่พันกันยุ่งเหยิง ล้อมรอบทั้งเมือง ฉันจำเมืองที่บิดเบี้ยวนี้ได้ คือเมืองเซียงหนานบ้านเกิดของฉันนั่นเอง ในโลกกระจกเงา เมืองเซียงหนานกลายเป็นเมืองร้าง ศพของชาวเมืองราวกับหิ่งห้อย ลอยฟุ้งไปทั่วฟ้า บนนาฬิกาใหญ่ของตึกกลางเมือง เข็มชั่วโมงและเข็มนาทีหยุดนิ่งอยู่ที่จุดเริ่มต้น ไม่สามารถขยับได้ นี่คือภาพของโลกกระจกเงา ทุกสิ่งที่ฉันเห็น ล้วนอยู่บนพื้นฐานเดิม ถูกเทพธิดานาคาใช้พลังกระจกเงา แก้ไขกฎเกณฑ์ต่างๆ ดังนั้นในสายตาของฉัน จึงปรากฏเมืองที่แปลกประหลาดเช่นนี้ เสี่ยวอวีกลับบ้านกับพี่สาวเถอะนะ จากร้านสะดวกซื้อร้างที่มุมตึก ปรากฏหญิงงามผมสีเงินสวมชุดขาวเดินออกมา เสี่ยวรั่วเสวีย วินาทีต่อมาบนท้องฟ้าก็ปรากฏสตรีสวมชุดสีเลือด เสี่ยวอวีไปกับพี่สาวนะ พี่สาวจะพาไปสวนสนุก สตรีชุดสีเลือดหัวเราะเสียงแหลม นิ้วมือยาวเหยียดเหมือนปีศาจยื่นมาจับมือฉัน เสี่ยวอวีมาอยู่ในอ้อมกอดของพี่สาวสิ เสี่ยวอวีพี่สาวอยู่นี่นะ พี่สาวเพิ่งได้เงินเดือน จะเลี้ยงข้าวชุดใหญ่ให้เจ้า เซียวซิงวี่กางเกงในของเจ้าทิ้งไม่เป็นที่อีกแล้ว ไม่รู้จักซักหรือไง ช่างเป็นน้องชายที่ไม่เอาไหนเสียจริง ในเมือง ศพทั้งหมดกลายเป็นร่างของเซียวโรเสเวีย มุมปากฉีกกว้าง เผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมยิ้มให้ฉัน ฉันไม่หวั่นไหว กล่าวเสียงเย็นชาลอบมองความทรงจำของข้า เล่นพอหรือยัง เครง ทั้งเมืองราวกับกระจกที่ตกพื้นแตกละเอียดเป็นผุยผง ฉันกลับมายังห้วงมิติที่น้ำกับฟ้าบรรจบกันอีกครั้งใต้ลู่ ยังคงอยู่ในท่าปล่อยหมัด บนหมัดปกคลุมด้วยเกล็ดมังกรสีม่วงทอง ระหว่างนิ้วมือแผ่พลังมังกรอันยิ่งใหญ่มหาศาล เทพธิดานาคาตกลงในแอ่งน้ำสีดำ ม่านตาหดขยาย เจ้าคือนักอัญเชิญอสูรสองดาว เสี่ยวซิงวี่ ในโลกกระจกเงา เทพธิดานาคาสามารถอ่านความทรงจำของผู้ที่ถูกกักขังได้ และอาศัยความทรงจำเหล่านี้ สร้างโลกที่คล้ายคลึงกันขึ้นมา นี่คือความสามารถพิเศษของเทพธิดานาคา ความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกล่า แม้แต่มังกรแห่งความสิ้นหวังนี่ฮอก ก็ไม่สามารถอ่านความทรงจำของนักอัญเชิญอสูรมนุษย์ได้โดยตรง ทำได้เพียงสังหารมนุษย์ผู้นี้เสียก่อน และจึงใช้พลังภูตผีอ่านวิญญาณหลังความตาย ด้วยการอ่านความทรงจำของคนชุดดำ เทพธิดานาคาเข้าใจทุกอย่างแล้ว คนชุดดำลึกลับผู้สามารถควบคุม จิ้งจอกมังกรเก้าหางได้นี้ คือนักอัญเชิญอสูรสองดาวเซียวซิงวี่แห่งสถาบันชิงหลง รู้ตัวตนของข้าแล้ว เช่นนั้นก็ทำได้เพียงให้เจ้ากับความลับของข้าถูกฝังกลบไปด้วยกัน ฉันไม่ได้ถอดหน้ากากหน้าผีออก แต่เทพธิดานาคาเคยเห็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์และหล่อเหลานั้นแล้ว นางไม่อาจจินตนาการได้ว่า มนุษย์ผู้นี้ซ่อนความทรงจำไว้มากเพียงใด ลูลู่ฉันเม้มริมฝีปาก น้ำเสียงบางเบาราวกับใบมีดคมกริบ ล็อกเป้าไปที่ลำคอของเทพธิดานาคาจากระยะไกล จิ้งจอกมังกรเก้าหางตัวหนึ่งผุดขึ้นจากพื้นดิน หางทั้งเก้าปกคลุมทั่วทั้งมิติกระจกเงา เขามังกรบนศีรษะส่องประกาย แสงเจิดจ้า ดวงตามังกรทั้งคู่จับจ้องไปที่หัวใจของเทพธิดานาคาอย่างไม่ละสายตา นี่คือการเผชิญหน้าเพียงครั้งเดียวของเทพธิดานาคาบัดนี้เทพธิดานาคาผ่านความทรงจำที่ถูกกักขังของข้าข้าเป็นเพียงนักอัญเชิญอสูรสองดาวใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงเมื่อเห็นดังนั้นข้าก็ตัดสินใจไม่รั้งมือปลดปล่อยท่าไม้ตายคำรามเทพธิดานาคารีบเปิดประตูบานหนึ่งที่เชื่อมต่อไปยังมิติกระจกเงาอีกแห่งหนึ่งขึ้นจากความว่างเปล่าเปิดออกอีกครั้งบารมีมังกรที่แผ่ออกมาจากร่างบทขยี้มิติกระจกเงาที่น้ำกับฟ้าบรรจบกันในทันทีเทพธิดานาคาถูกบังคับให้หนีไปยังกระจกบานหนึ่งยังไม่ทันได้ไล่ตามรอบกายฉันก็ปรากฏกระจกขึ้นมากมายกระจกเหล่านี้หมุนทวนเข็มนาฬิการอบตัวนางในกระจกแต่ละบานล้วนมีรอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัวของเทพธิดานาคาสายเลือดสูงส่งแล้วอย่างไรเล่าขอเพียงข้าซ่อนตัวอยู่ที่นี่ไม่ออกไปข้าก็สามารถยืนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่พ่ายแพ้ได้เทพธิดานาคามีความมั่นใจอย่างยิ่งต่อพลังกระจกเงาของตนเองเมื่อครู่ที่ผ่านมานั้นเองเทพธิดานาคาระดมพลังงานเมื่อจำนวนมากสร้างกระจกขึ้นหนึ่งล้านบานในกระจกแต่ละบานล้วนมีโลกที่เหมือนเขาวงกตเทพธิดานาคาเทียบเท่ากับซ่อนตัวอยู่ในหนึ่งในล้านเขาวงกตนั้นนี่คือท่าไม้ตายป้องกันตัวของเทพธิดานาคาเคยใช้ในศึกเกาะลอยฟ้าเมื่อสิบปีก่อนทำให้ตอนนั้นนางสามารถหลบหนีจากสายตาของผู้แข็งแกร่งมนุษย์มากมายหนีออกจากโลกกระจกเงาได้ข้าคือกฎเกณฑ์ฮ่าฮ่าฮ่าเทพธิดานาคานั่งยองๆอยู่ในมุมมืดผ่านไปนานก็ไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังมังกรอดไม่ได้ที่จะอวดดีขึ้นมาพลันรอยยิ้มของเทพธิดานาคาแข็งทื่อเริ่มจากนิ้วมือแขน ไหล่ทั่วร่างของเทพธิดานาคาราวกับตกลงไปในถ้ำน้ำแข็งชาจนขยับไม่ได้เทพธิดานาคาสัมผัสได้ถึงความขมขื่นจากการกดขี่ทางสายเลือดนี้อีกครั้งในความมืดกรงเล็บมังกรข้างหนึ่งยื่นออกมาเทพธิดานาคาตื่นตระหนกรีบขับเคลื่อนพลังปราณเปิดช่องทางกระจกเงาใต้ก้นหลบหนีไปยังโลกอีกแห่งหนึ่งทว่าในมิติอีกแห่งหนึ่งเทพธิดานาคาก็ประสบกับวิกฤตเช่นเดียวกันกรงเล็บมังกรคู่หนึ่งไม่สนใจกฎแห่งมิติยื่นออกมาจากท้องฟ้าปกคลุมศีรษะของเทพธิดานาคาจิ้งจอกมังกรที่น่ารังเกียจช่างตามรังควานไม่เลิกเทพธิดานาคาไม่เสียดายที่จะสิ้นเปลืองพลังจิตเปิดทางลับระหว่างโลกกระจกเงาต่างๆราวกับหนูข้างถนนวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งทว่าไม่ว่านางจะหนีไปยังโลกใดกรงเล็บมังกรสีม่วงทองก็จะปกคลุมศีรษะของนางทำให้นางไม่มีที่หลบหนี มาอีกแล้วมองดูกรงเล็บมังกรราวกับภูเขาที่ถล่มลงมาพุ่งเข้าใส่ตนเองเทพธิดานาคาเปิดปุ่มกระจกเงาอีกครั้งครั้งนี้นางโชคไม่ดีเท่าเดิมในชั่วพริบตาที่เปิดช่องทางกระจกเงาในช่องทางนั้นยื่นมือชายผู้หนึ่งออกมาหายใจไม่ออกในชั่วพริบตานี้เทพธิดานาคารู้สึกถึงความอึดอัดราวกับถูกบีบคอฉันที่สวมเสื้อคลุมสีดำมือขวาบีบคอเทพธิดานาคายกนางขึ้นบนหลังมือของฉันปกคลุมด้วยเกล็ดมังกรทีละชิ้นภายใต้หน้ากากหน้าผีก็ปรากฏลวดลายประหลาดขึ้นชั้นหนึ่งพลังมังกรคือพลังที่พิเศษที่สุดในโลกนักอัญเชิญอสูรไม่จำเป็นต้องมีระดับพลังตามกำหนดก็สามารถแบ่งปันพลังมังกรกับมันได้บัดนี้ร่างกายของฉันถูกได้ลู่ถ่ายทอดพลังมังกรครึ่งหนึ่งเพียงพอที่จะจัดการเทพธิดานาคาราวกับเป็นมังกรตัวหนึ่งเทพธิดานาคาตาพร่ามัวบนลำคอปรากฏรอยเลือดที่เห็นได้ชัด เจ็ด ความเจ็บปวดที่ทรมานถึงขั้วหัวใจความเจ็บปวดจากพลังมังกรแม้จะเป็นอสูรมายาที่หนังเหนียวเนื้อหนาก็ไม่อาจทนรับได้ความรู้สึกนี้ราวกับพลังสายหนึ่งทะลุทะลวงผิวหนังกระดูก เลือดเนื้อโจมตีเข้าสู่ปลายประสาททุกเส้นโดยตรงเทพธิดานาคาเจ็บจนแยกเขี้ยวใบหน้ายิ่งดูอัปลักษณ์ในสายตาที่พร่ามัวเห็นเพียงหน้ากากหน้าผีใบหน้าของฉันเผยให้เห็นเพียงดวงตาทั้งสองข้างหัวมังกรม่านตาของฉันอยู่ในแนวตั้งรอบม่านตาส่องประกายสัญลักษณ์โบราณที่บันทึกไว้บนตราประจำตระกูลมังกรมนุษย์ผู้นี้เป็นเผ่าพันธุ์อะไรกันแน่ดวงตามังกรคู่นี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนฉันออกแรงฝ่ามือพลังมังกรถูกฉีดเข้าสู่ร่างของเทพธิดานาคาความเจ็บปวดรุนแรงราวกับถูกไฟหมื่นดวงแผดเผาทั้งร่างสัญชาตญาณเอาชีวิตรอดของเทพธิดานาคากระตุ้นขึ้นอีกครั้งทว่าในขณะนั้นเองเงาดำสายหนึ่งลอบโจมตีวังหลังของฉันฉันโยนเทพธิดานาคาทิ้งราวกับขยะหันหลังกลับไปชกหมัดหนึ่งกระจกเงาแตกละเอียดผู้ที่ลอบโจมตีฉันคือร่างแยกกระจกเงาที่เทพธิดานาคาอัญเชิญมาแต่ไม่อาจทนรับหมัดที่อัดแน่นด้วยพลังมังกรของฉันได้เทพธิดานาคาได้โอกาสพักหายใจนางไม่มีทางเลือกอื่นใดทำได้เพียงเผาผลาญพลังงานมืดทั้งหมดที่เหลืออยู่น้อยนิดอย่างแม่นยำมนุษย์ที่น่ารังเกียจแม้ข้าจะตายที่นี่ในวันนี้ก็จะลากเจ้าไปตายด้วยกันเทพธิดานาคาไม่เสียดายอะไรอีกแล้วใช้ชีวิตของตนเองเป็นเครื่องสังเวยปลดปล่อยกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดหมื่นกฎเกณฑ์สะท้อนฟ้าร่างกายของเทพธิดานาคาแตกละเอียดในพริบตาในอากาศปลิวว่อนเศษกระจกนับไม่ถ้วนนี่คืออสูรมายาเทพกายใช้ชีวิตเป็นเดิมพันตั้งใจจะตายไปพร้อมกับข้าพลังงานมืดสีดำปกคลุมฟ้าดินย้อมเศษกระจกใสให้กลายเป็นสีดำเศษกระจกนับไม่ถ้วนรวมตัวกันราวกับหยดน้ำวิ่งพล่านในที่สุดก็รวมตัวกันเป็นอสูรกายที่มีหนวดนับไม่ถ้วนนี่คือทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของเทพธิดานาคาใช้ชีวิตเป็นสื่อกลางของคำสาปรวบรวมพลังทั้งหมดในกระจกเงานับหมื่นล้อมรวมเป็นอสูรร้ายแห่งกระจกที่แข็งแกร่งนี้ฉันยืนอยู่หน้าอสูรร้ายแห่งกระจกสงบนิ่งอย่างน่าสะพรึงกลัวเขาตอบฉันดีดนิ้วจิ้งจอกมังกรเก้าหางผุดขึ้นจากพื้นดินยืนอยู่บนศีรษะของจิ้งจอกมังกรเก้าหางฉันกำหมัดเดียวพลังปราณพุ่งขึ้นศีรษะกระหายเลือดอำมหิตคำพูดเย็นชาไร้ความรู้สึกหลุดออกจากปากของฉันคือท่าไม้ตายที่ได้ลู่ใช้บ่อยที่สุดท้องฟ้ามืดครึ้มปรากฏหัวมังกรขนาดใหญ่มันราวกับหลุมดำหมุนวนดูดกลืนแสงทั้งหมดรอบกายส่วนลึกของม่านตารวมตัวเป็นลูกศรเลือดลูกศรพุ่งเป้าไปที่ศีรษะของอสูรร้ายแห่งความรู้อสูรร้ายแห่งความรู้เลือกที่จะลงมือก่อนมันเหวี่ยงหนวดนับไม่ถ้วนเสียงเสียดสีของเศษกระจกราวกับบทเพลงสรรเสริญจากนรกพลันม่านตามังกรบนท้องฟ้าถูกหนวดดำนับไม่ถ้วนพันธนาการห่อหุ้มกลายเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ผิวของกลุ่มก้อนระเหยพลังงานมืดหนาทึบรอบๆยังลอยอักขระอสูรรูปร่างคล้ายคลื่นน้ำจู่ๆลูลู่ฉันร้องเสียงต่ำจิ้งจอกมังกรเก้าหางคำรามก้องฟ้า พลังมังกรระเบิดอย่างรุนแรงกลุ่มก้อนสีดำขยายตัวอย่างรวดเร็วผิวปรากฏรอยแตกชั้นแล้วชั้นเล่าจากรอยแยกยิงลำแสงสีเลือดแดงสายแล้วสายเล่าแสงยิ่งแรงขึ้นกลุ่มก้อนสีดำระเบิดในทันทีนี่คือพลังสายเลือดของเผ่ามังกรพลังที่กดขี่สรรพชีวิตในโลกอสูรร้ายแห่งความรู้คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดหนวดของมันขาดสะบั้นและลุกไหม้ทั้งหมดฉันยกมือขวาขึ้นทำท่าเตรียมยิงปังเสียงดังลูกศรเลือดสายหนึ่งพุ่งออกมาจากม่านตะมังกรลูกศรเลือดยิงเข้าที่ศีรษะของอสูรร้ายแห่งความรู้กลายเป็นทะเลเปลวเพลิงมังกรเปลวไฟยื่นออกมาจากวิญญาณของเทพธิดานาคาส่งเสียงครวญครางครั้งสุดท้ายฉันอัญเชิญเถาวัลย์วิญญาณสวรรค์เสี่ยวอิงดูดกลืนวิญญาณของนางข้อดีที่สุดของฉันคือไม่สิ้นเปลืองเลยแม้แต่น้อยสนามรบนอกเมืองหงเหยียนกลายเป็นทะเลเพลิงเสียงร้องของวิหกเพลิงยิ่งแหลมคมขึ้นใช้เพลิงเสือกลายเป็นแส้เพลิงเส้นแล้วเส้นเล่าเคียนตีร่างของวอดิสอย่างบ้าคลั่งในสถานการณ์ตัวต่อตัววอดิสต้องใช้พลังเต็มร้อยเพื่อรับมือกับนักอัญเชิญอสูรระดับเก้าดาวลู่หมิงเซียวบัดนี้วอดิสสละพลังร่างมนุษย์ครึ่งสัตว์ที่เปราะบางถูกลงโทษโดยสิ้นเชิงเหนือท้องฟ้าอสูรกายขนาดเท่าเทือกเขาต่อเนื่องปรากฏขึ้นในสายตาของผู้คนอสูรกายตนนี้ดูเหมือนจะเป็นร่างผสมของเสือและเสือดาวนี่คือร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของวอดิสร่างพรสวรรค์มันส่งเสียงคำรามแผ่นหลังที่นูนขึ้นงอกปีกขนนกสีม่วงคู่หนึ่งวอดิสคืออสูรมายาเทพสัตว์กลายพันธุ์พลังของเขาได้รับการยอมรับจากนี่ท็อกเป็นอย่างดีการควบคุมแรงโน้มถ่วงสายฟ้าม่วงจุติพลังทั้งสองรวมเป็นหนึ่งทำลายล้างร่างกายมนุษย์ของลู่หมิงเซียวอย่างไร้ปราณีใจกลางพายุลู่หมิงเซียวเสื้อผ้าขาดวิ่นตามร่างกายปรากฏบาดแผลไม่เกรียมมากขึ้นเรื่อยๆเนื้อที่ขาดวิ่นราวกับถูกมีดกรีดเป็นริ้วๆพลิกออกด้านนอกทว่าความเจ็บปวดเพียงเท่านี้สำหรับลู่หมิงเซียวแล้วไม่นับว่าอะไรเพราะนักอัญเชิญอสูรระดับเก้า ดาวสามารถแบ่งปันพลังพรกับอสูรอัญเชิญได้พลังพรของวิหกเพลิงนั้นเป็นหนึ่งเดียวในโลกล่าเพลิงอมตะมอบร่างกายอมตะให้เขาหลังจากระเบิดลู่หมิงเซียวเดินออกมาจากควันหนาทึบบาดแผลตามร่างกายค่อยๆสมานตัวเพลิงอมตะลุกโชนในฝ่ามือยิ้มเหยาะลู่หมิงเซียวปลดปล่อยพลังปราณรุนแรงแสงในดวงตาราวกับดวงอาทิตย์เจิดจ้าปีกวิหกเพลิงกระพือหมุนวนขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับเสียงร้องอันทรงพลังของหงส์ร่างของวิหกเพลิงราวกับกลายเป็นดวงอาทิตย์ร่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็วกระแทกเข้าที่แผ่นหลังของวอดิสอย่างแรงเสียงเสียดสีของเปลวไฟและเสียงร้องไห้กลบเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดของวอดิสจนหมดสิ้นในพริบตาลูกไฟร้อนแรงก็กระแทกลงบนทะเลทรายก่อให้เกิดคลื่นฝุ่นทรายที่สั่นสะเทือนไปนับพันลี้เหนือเมฆรูปเห็ดปรากฏตราประทับวิญญาณธาตุของวิหกเพลิงวิหกเพลิงบินออกมาจากฝุ่นควันลงมาอยู่ข้างกายลู่หมิงเซียวมันเชิดหน้าอกขึ้นปีกทั้งสองข้างกางออกประกาศศักดิ์ศรีของสี่เทพสัตว์แห่งประเทศมังกรให้ทั่วโลกได้รับรู้ศักดิ์สิทธิ์และมิอาจล่วงละเมิดได้หงเทพทะยานบินเผาผลาญดินแดนหมื่นลี้นักอัญเชิญอสูรทุกคนเต็มไปด้วยความเคารพในแววตาใครบ้างจะไม่อยากมีเทพสัตว์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ใจกลางทะเลทรายวอดิสปีกขนนกสีม่วงหักไปข้างหนึ่งเขาควายบนศีรษะหักไปอันหนึ่งใบหน้าครึ่งซีกอาบเลือดไม่เกรียมทุกบาดแผลบนร่างของเขา ยังคงลุกไหม้ด้วยเพลิงอมตะสีส้มแดงมนุษย์ที่น่ารังเกียจข้าจะลากเมืองนี้ไปตายด้วยกันวอดิสปลดปล่อยคลื่นแรงโน้มถ่วงดึงดูดมิติอัญเชิญอุกกาบาตนอกโลกอีกลูกหนึ่งพุ่งเข้าใส่ลานหงเหยียนลมหายใจของลู่หมิงเซียวค่อนข้างติดขัดศึกครั้งนี้สิ้นเปลืองพลังปราณและพละกำลังมากเกินไปเขาแทบจะไม่มีแรงขับเคลื่อนพลังปราณเพื่อหยุดยั้งโศกนาฏกรรมครั้งนี้ในช่วงเวลาสำคัญงูยักษ์ภัยพิบัติที่วงเวียนอยู่เหนือเมืองหงเหยียนลืมตาขึ้นงูยักษ์ย้ายอ้าปากพ่นลำแสงสีดำสายหนึ่งออกมานี่คือกลยุทธ์ประจำตัวของเมดูซาเปลวเพลิงพลังงานพูดผีหนาทึบพลังงานพูดผีสีเหลืองขุ่นรวมตัวเป็นลำแสงสีดำทะยานขึ้นฟ้ายิงเข้าใส่อุกกาบาตที่ร่วงหล่นลงมาอย่างแม่นยำเปลวไฟของอุกกาบาตดับลงในทันทีจากนั้นก็ถูกลำแสงสีดำกลืนกินจนหายไปเมื่อเห็นภาพนี้ค่ายลู่หมิงเซียวถอนหายใจโล่งงอกหากไม่มีเจ้าคนนั้นบางทีวันนี้ข้าคงต้องตายที่นี่จริงๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงการป้องกันเมืองลู่หมิงเซียวเงยหน้ามองไปยังกระจกกลมที่ลอยอยู่กลางอากาศหากให้ลู่หมิงเซียวสู้หนึ่งต่อสองย่อมมีโอกาสพ่ายแพ้สูงแต่การปรากฏตัวของคนชุดดำช่วยแบ่งเบาภาระให้ลู่หมิงเซียวจัดการอสูรมายาเทพสัตว์ตนหนึ่งพลังของเทพธิดานาคามิได้ด้อยกว่าวอดิสอีกทั้งเมื่อนักอัญเชิญอสูรถูกลากเข้าสู่โลกกระจกเงาก็จะตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบโดยธรรมชาติไม่รู้ว่าเจ้าคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างลู่หมิงเซียวเพิ่งเคยเห็นคนชุดดำเป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้เพียงแค่ได้ยินมู่หลงจิ้งกับไปวี่สองคนที่เป็นพยานเล่าให้ฟังบ้างวันนี้ไม่เหมือนวันวานตอนที่ข้าไปลานประหารกองบัญชาการทหารเรือแทบจะไม่มีประสบการณ์การต่อสู้เลยแต่หลังจากศึกครั้งนั้นพลังของคนชุดดำก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งบัดนี้ฉันสามารถควบคุมพลังมังกรได้ดียิ่งขึ้นพัฒนาศักยภาพของจิ้งจอกมังกรเก้าหางใต้ลู่ต่อไปพริบตาเดียวกระจกกลมที่ลอยอยู่กลางอากาศก็แตกละเอียดเงาดำสายหนึ่งร่วงหล่นลงมานาคาวดิสแววตาฉายความตื่นตระหนกเงาดำที่ร่วงหล่นลงมาคือศพของเทพธิดานาคาจิ้งจอกมังกรเก้าหางร่อนลงมาจากฟ้าหางทั้งเก้าลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงมังกรสีม่วงทองส่องสว่างไปทั่วโลกคนชุดดำลึกลับปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอีกครั้งฉันยืนอยู่ในทะเลทรายดูเหมือนจะไม่เป็นความจริงอยู่บ้างศพของเทพธิดานาคาสลายไปกับสายลมเหลือเพียงแก่นอสูรมายาใสราวกับคริสตัลฉันหยิบแก่นอสูรมายาขึ้นมามุมปากภายใต้หน้ากากยกขึ้นเล็กน้อยนี่คือแก่นอสูรมายาที่อัดแน่นด้วยพลังอสูรระดับ เอส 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 และสติปัญญาแห่งกระจกเงาระดับคือเทพสัตว์ฉันคิดออกแล้วว่าจะจัดการกับของล้ำค่าชิ้นนี้อย่างไรซาซางูยักษ์ภัยพิบัติลดศีรษะมหึมาลงเข้ามาใกล้ๆฉันฉันโยนแก่นอสูรมายาของเทพธิดานาคาเข้าไปในป่าของงูยักษ์ภัยพิบัติจากนั้นฉันก็เปิดคลังเก็บของระบบหยิบผลึกหลอมรวมธาตุน้ำออกมางูยักษ์ภัยพิบัติก็ไม่เกรงใจรับไว้ทั้งหมดความรู้สึกร้อนวูบวาบในทุกเส้นเลือดของงูยักษ์ภัยพิบัติหลอมรวมอย่างสมบูรณ์แบบพลังอสูรระดับ เอส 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 พลังแห่งปัญญาเพื่อประหยัดพลังปราณฉันใช้พลังจิตจิ้งจอกมังกรเก้าหางและงูยักษ์ภัยพิบัติกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ครึ่งสัตว์หญิงสาวผู้เป็นที่สุดแห่งความสง่างามหญิงงามอสรพิษผู้เย็นชาและหญิงทนงยืนอยู่ทางซ้ายและขวาของคนชุดดำตามลำดับการรวมกลุ่มของพวกเขานี้ในอนาคตจะถูกชาวโลกขนานนามว่าปีกคู่แห่งราชันและราชันก็คือเจ้าคนชุดดำผู้นี้ ฉันพบว่าลู่หมิงเซียวกำลังจ้องมองตนเองอยู่จึงเอ่ยเย้าแย่ไปประโยคหนึ่งท่านแม่ทัพลู่ดูท่านอเนจอนาถถึงเพียงนี้ท่านคงจะสู้เขาไม่ได้สินะลู่หมิงเซียวแย้มยิ้ม เล็กน้อยสู้ไม่ได้จริงๆแต่ท่านจัดการเทพธิดานาคาไปแล้วเหลือเพียงวอดิสคนเดียวข้าย่อมสามารถจัดการได้ฉันเป็นพวกที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดมือไปตามนิสัยของฉันฉันจะสังหารวอดิสแล้วเอาแก่นอสูรมายาของวอดิสมาอย่างไรเสียวอดิสก็เป็นอสูรมายาเทพสัตว์แก่นอสูรมายามีค่ามหาศาลอีกทั้งยังมีพลังควบคุมแรงโน้มถ่วงและพลังพิเศษสายฟ้าม่วงสองอย่างทว่าแก่นแท้ของฉันคือนักอัญเชิญอสูรสอง ดาวพลังของคนชุดดำทั้งหมดมาจากระบบที่จัดหาให้การสังหารเทพธิดานาคานอกประเทศใช้เวลาเจ็ด นาทีเหลืออีกสาม นาทีผลของยาเม็ดมังกรวิญญาณก็จะหมดลงโดยสิ้นเชิงตอนนี้ร่างกายของฉันเริ่มมีผลข้างเคียงบ้างแล้วเปลือกตาของฉันมีเลือดไหลซึมอาการหูอื้อเวียนศีรษะก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆสามนาทีต่อมาฉันจะล้มลงในสถานการณ์เช่นนี้ฉันไม่อยากจะเสี่ยงกับการใช้พลังจนเกินกำลังและทำให้อาการหลังป่วยหนักขึ้นเพื่อไปสังหารวอดิสการมอบโอกาสสังหารวอดิสให้ลู่หมิงเซียวจึงเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดยังสามารถรับประกันได้ว่าตนเองจะมีแรงเหลือพอที่จะถอยหนีได้อย่างปลอดภัยนี่คือตำแหน่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของฉันฉันคำนวณทุกอย่างสมองราวกับเครื่องจักรที่แม่นยำเดินทางมาถึงจุดนี้ทุกย่างก้าวล้วนรอบคอบเมื่อถึงคราวต้องเสี่ยงเมื่อถึงคราวต้องระมัดระวังย่อมไม่ลังเลดังนั้นจึงไม่เกิดเรื่องใดๆขึ้นบัดนี้ฉันสังหารผู้ช่วยที่ดีที่สุดของวอดิสคือเทพธิดานาคาไปแล้ววอดิสที่ตัดสินใจเช่นนี้จึงเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่งทันทีเผาผลาญวิญญาณและโลหิตธาตุของตนเองในสนามรบลู่หมิงเซียวและคนชุดดำยืนอยู่ด้วยกันราวกับภูเขาสองลูกที่ไม่อาจข้ามผ่านได้วอดิสก็เป็นผู้อาวุโสในเผ่าพันธุ์อสูรมายาเช่นกันเขารู้ดีว่าวันนี้ต้องตายอย่างแน่นอนแต่ก่อนตายความทะเยอทะยานของเขาก็ไม่ลดน้อยลงตั้งใจจะใช้ชีวิตเป็นเดิมพันสังเวยทั้งลานหงเหยียนเพื่อแลกกับโอกาสที่นี่ทอกจะนำทัพบุกเข้าสู่ใจกลางประเทศมังกรเจ้าคนชุดดำข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครก็เพราะเจ้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องจึงทำลายโอกาสของท่านนี่ทอกวันนี้แม้ข้าจะตายที่นี่ก็จะลากเมืองนี้ไปตายด้วยกัน วอดิสกลับขยายใหญ่ขึ้นไม่หยุดร่างกายที่ใหญ่โตราวกับภูเขาอยู่แล้วแทบจะบดบังครึ่งหนึ่งของท้องฟ้ารอบวังเหยียนเกิดหมอกดำหนาทึบนี่คือพลังงานมืดจากอสูรมายาเทพกายเทพไม้ของวอดิสยังคงร่ำรวยผิวหนังแตกละเอียดกัดเคี้ยวหลุดลอกเนื้อหนังราวกับผนังที่เก่าแก่ทรุดโทรมหลุดลอกออกมาเป็นชั้นๆลู่หมิงเซียขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาเลือกที่จะใช้วิธีจำกัดชีวิตเพื่อต้องการจะทำให้เกิดการระเบิดของลาวาพลังงานมืดที่ฉุนจมูกอาละวาดอยู่ในเมืองเหิมเกริมไร้ที่สิ้นสุดทำให้ชาวเมืองตกอยู่ในความหวาดกลัวไม่สิ้นสุดคลื่นแรงโน้มถ่วงที่มองไม่เห็นอย่างรากลึกลงไปใต้ดินส่วนลึกใต้ทะเลทรายแห่งนี้ซ่อนเร้นทะเลเพลิงลาวาที่สะสมมานานนับปีความสามารถที่วอดิสถนัดที่สุดคือการควบคุมแรงโน้มถ่วงเขาใช้พลังงานมืดทั้งหมดสร้างแรงโน้มถ่วงย้อนกลับใต้ดินลึกพื้นดินพลันร้อนระอุขึ้นมา แตกออกเป็นลาวาคือลาวาผู้คนในเมืองส่งเสียงกรีดร้องร้องโหยหวนแต่ก็ไม่มีที่หนีลาวาจากส่วนลึกล้นทะลักขึ้นมาไม่หยุดพื้นถนนหลายสายยกตัวสูงขึ้นและปรากฏรอยแตกขนาดใหญ่ภายในมีลาวาร้อนระอุไหลเวียนอยู่ท่านนายพลหากไม่ลงมืออีกเมืองนี้จะกลายเป็นทะเลสาบลาวาแล้วไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศมังกรแหล่งท่องเที่ยวถ่ายรูปฉันพูดติดตลกไปประโยคหนึ่งเตือนลู่หมิงเซียวให้รีบลงมืออย่างไรเสียผลของยาก็ใกล้จะหมดแล้วต้องรีบจบการต่อสู้โดยเร็วที่สุดและจึงถอยหนีอย่างสมบูรณ์แบบไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ลู่หมิงเซียวก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวใบหน้าเคร่งขรึมแววตาราวกับนายพรานที่เห็นเหยื่อดูแคลนยุทธภพมังกรยุทธภพแม้จะไกลเพียงใดก็ต้องสังหารให้สิ้นลู่หมิงเซียวไม่รั้งมืออีกต่อไปพลังปราณที่เหลืออยู่ทั้งหมดถูกใช้ออกไปเทพสัตว์วิหกเพลิงส่งเสียงร้องอันก้องกังวานขับไล่สายฟ้าสีม่วงรอบเมืองหงเหยียนวิหกเพลิงพุ่งดิ่งลงมาเปลวเพลิงเผาผลาญฟ้าดินวิหกเพลิงพุ่งชนวอดิสปีกทั้งสองข้างไขว้กันด้านหน้าเป็นรูปกากบาทเหนือท้องฟ้าราวกับปรากฏสัญญาณเตือนภัยเพลิงไม่ขนาดใหญ่บั่นร่างของวอดิสขาดเป็นสองท่อนนี่คือท่าไม้ตายของวิหกเพลิงเพลิงเผาผลาญฟ้าฉันเคยค้นข้อมูลในห้องสมุดชิงหลงมาก่อนในศึกเกาะลอยฟ้าเมื่อสิบปีก่อนก็คือท่าไม้ตายเพลิงเผาผลาญฟ้านี้เองที่ช่วยให้กองบัญชาการทหารอากาศได้มีโอกาสพักหายใจ รอจนกว่ากำลังเสริมจะมาถึงเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดมอดดับไปในทะเลเพลิงในดวงตาของวอดิสเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและความปรารถนาแสงวาบระเบิดเสียงทึบราวกับฟ้าร้องสนามรบที่ควันจางลงศพของวอดิสที่ถูกบั่นเป็นสองท่อนนอนนิ่งอยู่ในหลุมทรายสายลมพัดโชยเบาๆศพกลายเป็นผงธุลีเหลือเพียงแก่นอสูรมายาสีม่วงดำภายใต้หน้ากากฉันกลืนน้ำลายในแก่นอสูรมายาของเป่ยเคอเก็บงำความหมายอันแข็งแกร่งสองอย่างไว้การควบคุมแรงโน้มถ่วงและสายฟ้ามรณะลู่หมิงเซียวหยิบขึ้นมาแก่นอสูรมายายกขึ้นสูงหลังจากความเงียบงันชั่วครู่ทุกคนก็โห่ร้องยินดีชนะแล้วไม่น่าเชื่อว่าพวกเราจะสามารถป้องกันเมืองไว้ได้แม่ทัพอากาศลู่หมิงเซียวคนชุดดำสุดยอดท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของผู้คนปะปนไปด้วยเสียงของคนชุดดำมีเพียงนักอัญเชิญอสูรที่ผ่านศึกครั้งนี้จึงจะสามารถสัมผัสได้อย่างลึกซึ้งลู่หมิงเซียวคือผู้มีคุณูปการสูงสุดในการป้องกันเมืองอย่างแท้จริงแต่หากไม่มีแขกผู้ลึกลับคนชุดดำผู้นี้เพียงลำพังลู่หมิงเซียวคนเดียวย่อมไม่สามารถป้องกันเมืองนี้ไว้ได้ลู่หมิงเซียวไม่ได้จมอยู่กับความสุขและความโล่งใจในชัยชนะเขาถึงกับไม่ได้ลดความระมัดระวังลงเลยแม้แต่น้อยก้าวยาวๆขวางอยู่หน้าคนชุดดำฉันตั้งใจจะย่องเบาๆจากไปถูกลู่หมิงเซียวขวางไว้ดูเหมือนจะมั่นคงดุจสุนัขแก่อันที่จริงในใจกลับร้อนรนเป็นอย่างยิ่งเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนที่ผลของยาจะหมดฤทธิ์ท่านแม่ทัพลู่ท่านเตรียมงานเลี้ยงฉลองชัยชนะของท่านให้ดีเถอะการต่อสู้จบลงแล้วข้าก็ควรจะถอยแล้วลู่หมิงเซียวแสงในดวงตารุนแรงทว่าจักรพรรดินีมีคำสั่งลับให้จับกุมนักโทษคนสำคัญคิดจะไปไม่ง่ายขนาดนั้นหากข้าคิดจะไปเจ้าจะรั้งข้าได้หรือฉันแสดงพลังเต็มที่ไต้ลู่และเนตรสังหารข้างกายไม่ใช่ตัวละครที่ง่ายต่อการรับมือลู่หมิงเซียวก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวฉันโกรธแล้วหลีกไป ลู่หมิงเซียวล้มลงกับพื้นแถมยังเป็นท่าหงายหลังสี่ขาชี้ฟ้าฉันงงท่านจะมาแกล้งล้มหรือไงฉันไม่ได้แตะต้องท่านเลยนะผู้คนที่ยืนดูอยู่บนกำแพงเมืองอยู่ไกลจากใจกลางสนามรบเกินไปมองไม่ชัดในสายตาของทุกคนลู่หมิงเซียวถูกคนชุดดำตีจนล้มลู่หมิงเซียวนอนอยู่บนพื้นหลับตาลงท่านเป็นนักโทษหมายจับข้าเป็นแม่ทัพอากาศนี่คือวิธีที่สมเหตุสมผลที่สุดที่จะปล่อยให้ท่านจากไปลู่หมิงเซียวออกแบบบทละครเล็กๆนี้ด้วยตนเองหลังจากต่อสู้พลังปราณหมดสิ้นถูกคนชุดดำตีล้มลงกับพื้นอย่างง่ายดายดูเหมือนจะละเลยหน้าที่แต่ก็มีเหตุผลอันควรคุณหนูสร้างกวนหลานก็จะได้มีคำอธิบาย